พูดถึงเรื่อง เค พี ไอ เค พี ไอ เกิดจากอะไร เค พี ไอ เกิดเกิดจากความต้องการในการแก้ไขปัญหา ในการประเมินผลงานยุคโบราณ ที่เวลาประเมินน่ะจะประเมินกันแบบเนี้ย เวลาประเมินผลงานจะประเมินกันแบบเนี้ย ประเมินปริมาณงานอ่ะ ไปดูเลยนะปริมาณงานเทียบกับ เทียบกันระหว่างที่ทำได้กับที่คาดหวังอ่ะ มันต่างกันมากน้อยแค่ไหน อ่ะต่างกันมากก็ให้สามให้สี่ก็แล้วกันถ้าต่างกันไม่มากก็ให้หนึ่งให้สอง แต่ต่างกันมากแค่ไหนไม่ได้บอกเป็นตัวเลขอ่ะตัดสินใจเอาเองคิดเอาเอง โอเคไหมครับ เค พี ไอ แบบเนี้ยไอ้ไอ้แบบประเมินแบบเนี้ย เป็นแบบประเมินที่ใช้อัตวิสัยของคนทำงานนะครับเยอะมาก ใช้ดุลพินิจของคนทำงานที่ประเมินเยอะมาก มันดูแล้วมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นธรรม อ่ะไปดูนะครับ ไปดูคุณภาพงาน คุณภาพงาน ดูจากความละเอียดรอบคอบความถูกต้องในงานที่รับผิดชอบ ถามก่อนว่าละเอียดรอบคอบแค่ไหนให้หนึ่งให้สองสามสี่ ทำงานถูกต้องแค่ไหนให้หนึ่งให้สองให้สามให้สี่ ตกลงเกณฑ์นี้จะดูความถูกต้อง หรือดูความละเอียดรอบคอบกันแน่ เนี่ย ข้อเนี้ย นะครับเดี๋ยวลบอันนี้ก่อนนะครับ เกณฑ์การประเมินสมัยโบราณเป็นแบบนี้อ่ะผมขีดเส้นใต้ให้ดูนะครับ เขาประเมินคุณภาพงาน เดี๋ยวจะให้คะแนนหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคไหมครับ ไอ้คำว่าการประเมินคุณภาพงานเนี่ยให้ดูจากความละเอียดรอบคอบ ดูความถูกต้องในการทำงานที่รับผิดชอบ โอเคไหมครับงั้นผมถามหน่อยนะ ถ้าสมมติว่างานที่รับผิดชอบ ทำยังไม่ค่อยถูกต้อง แต่ ทำงานละเอียดรอบคอบดีล่ะ จะให้กี่แต้ม แล้วถ้าสมมติว่า ทำงานละเอียดรอบคอบแต่ไม่ค่อยถูกต้องอ่ะ จะให้กี่แต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าทั้งไม่ละเอียดรอบคอบทั้งไม่ถูกต้อง น่าจะหนึ่งถูกต้องไหมครับ ถ้าละเอียดรอบคอบ และถูกต้องก็น่าจะสี่ถูกต้องไหมครับ แล้วถ้าเป็นสองกรณีแรก จะให้เท่าไหร่ ไม่สองก็สามถูกต้องไหมครับแล้วถ้าบางหัวหน้าบางท่านให้สามบางท่านให้สองอ่ะ ตกลงหัวหน้าคนไหนเป็นธรรมมากกว่ากัน ก็บอกไม่ได้ไง พอบอกไม่ได้อะเด็กมันคุยกันอะ ลูกน้องมันคุยกัน อุ้ยหัวหน้ามึงอะเขี้ยวเอ้า ป้าอีก หัวหน้ากูอะสบาย เอ้าทำไม ทำบ้างไม่ทำบ้างแกก็ให้สามแล้วนึกออกไหม โอ้ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะเอาก็คนเรามันท่านไม่เท่ากันโอเคไหมครับ ท่านว่าเด็กมันคุยกันแบบนี้สนุกใช่ไหม สนุกมันนะสิไม่สนุกเรา โอเคไหมฮะกลายเป็นเรื่องไม่เป็นธรรมอ่ะ แล้วเด็กกลุ่มไหนที่รับไม่ได้ ลูกน้องกลุ่มไหนที่รับไม่ได้เรื่องแบบนี้ เอาจริงๆเลยพูดให้ถึงที่สุดเลยลูกน้องที่มัน หางานใหม่ได้ มันมีที่ไปอ่ะ มันจะรู้สึกเรื่องพวกนี้ไม่เป็นธรรมมากเลยโอเคไหมครับ แล้วลูกน้องแบบนี้ที่รับได้ ลูกน้องแบบที่มันไปไหนไม่ได้หรอกมันก็อยู่เงี้ย หัวหน้าจะทำไงกับมันมันรับได้ทั้งนั้นแหละจริงไหม น่าคิดนะประเด็นเนี้ย ไม่ได้หมายถึงองค์กรท่านเป็นนะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆจากกรณีแบบนี้นะ เค พี ไอ เกิดขึ้นจากเหตุแบบนี้แหละเกณฑ์การประเมินแบบนี้ มันดูยาก ประเมินบุคลิกภาพพนักงานแค่ไหนให้หนึ่ง สอง สาม สี่เอา ประเมินปฏิภาณไหวพริบในการแก้ไขปัญหาแค่ไหนให้หนึ่งให้สองให้สามให้สี่ ลูกน้องของของท่าน ประเมินให้สี่คะแนนลูกน้องผมประเมินให้สองคะแนนตกลงลูกน้องท่านปฏิภาณไหวพริบดีกว่าลูกน้องผมใช่ไหม ไม่แน่นะ ลูกน้องของท่านน่ะ อาจจะจบปวสแต่ลูกน้องผมจบปริญญาโท ตกลงใครปฏิภาณไหวพริบดีกว่ากัน โอ้มันไม่เกี่ยวกับการศึกษาไหมก็นั่นไงมันเถียงกันไม่จบไง โอเคไหมครับ ดังนั้นเกณฑ์การประเมินแบบนี้ แบบที่เอาอัตวิสัยเข้าว่าเนี่ย มันไม่ค่อยโอเคหรอก